เต้าหู้
จริงเต้าหู้ก็น่าสนใจ
ครับ
เต้าหู้ก็ไม่เห็นจะต้อง cook it better เลยเหมือนีดูดีอยู่แล้ว
เหมือนดูดีใช่ ไหมเหมือนดูด
ไอ้แป้งด้านนอกเนี่ยที่เขาชุบมาเนี่ยก็1อย่าง2คือการทอดน้ำตาลเยอะโซเดียมเยอะพวกนี้เราสามารถแก้ได้
ตรงนั้นนี่เอง
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยขอโทษ
ไม่เป็นไรด้วยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีเสียงคุณหมอมาจากข้างหลังแปลว่าใช้ได้
ใช่ได้จริงน่ากินกัน
ทักท้วง
เพราะ
รอชิม
อะไรผม
ว่าปกติถ้าเยอะคุณหมอจะพูดว่าอย่ากินเยอะ
รอชิม
แป้งมันไม่ใช่แป้งเราจ้ะก็แล้วแต่ เงียบกรุบ
แล้วก็แร่ธาตุที่เราจะได้รับไปนะคะก็มีวิตามินครบถ้วนนะทั้ง A ทั้ง B ทั้ง C ทั้ง E นะคะก็เรื่องของสายตาด้วยนะคะเรื่องของต้อกระจกตาฝ้าฟางต่างๆมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะแล้วก็มีไฟเบอร์
สวัสดีค่ะ ถึงเวลาของรายการ Cook It Better by Rama Channel แล้วนะคะ เปิดมาเจอหน้าอ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้ยินคำว่า Cook It Better by Rama Channel แน่นอนเลยค่ะ อาหารที่คุณผู้ชมรับประทานเข้าไปในแต่ละวันเนี่ยนะคะ บางทีก็อาจจะมีแบบน้ำมันเยอะเกินไป เค็มเกินไป หวานเกินไป โดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ แต่ถ้าดูรายการนี้เนี่ยรับรองว่า Cook it Better คือทำใหม่ให้ดีขึ้น ดีต่อสุขภาพของเรา แล้วก็สามารถทำกินเองได้ทำให้ครอบครัวกินได้ แล้วก็มีความรู้ติดตัวไปด้วยนะคะ ต่อไปในอนาคตเราก็จะได้ไปเม้าท์มอยในกลุ่มเพื่อนได้ว่าเธอกินอะไรอยากกินอะไรอ่ะนี่ตอนนี้เชฟของเราก็พร้อมแล้วนะคะ คุณหมอโสก็พร้อมแล้วค่ะ เชฟฟางค่ะณัฐพงษ์หน่อชูเวศแล้วก็คุณหมอโสค่ะศาสตราจารย์แพทย์หญิงศศิโสภินเกียรติบุรณกุลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ เชฟัฟางและคุณหมอโสค่ะ
บ
วันนี้เราจะทำเมนูเกี่ยวกับอะไรกันดีทำเชฟอะ
ค่ะ
เต้าหู้ครับ
เต้าหู้
จริงเต้าหู้ก็น่าสนใจ
ครับ
เต้าหู้ก็ไม่เห็นจะต้อง cook it better เลยเหมือนีดูดีอยู่แล้ว
เหมือนดูดีใช่ไหมเหมือนดูด
คือเต้าหู้ทรงเครื่องซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าไอ้แป้งด้านนอกเนี่ยที่เขาชุบมาเนี่ยก็1อย่าง2คือการทอด นะครับและ3ก็คือไอ้ตัวน้ำเนี่ยเราน่าจะเห็นจากราดหน้าแล้วว่าน้ำตาลเยอะโซเดียมเยอะพวกนี้เราสามารถแก้ได้
ตรงนั้นนี่เอง ใช่เพราะว่าอย่างพูดว่าเต้าหู้ทรงเครื่องเราก็เอ๊ะไม่เห็นจะแบบจะหนักหน่วงอะไรเลยแต่พอแยกพูดปั๊บเอารู้สึกผิดเลยแต่
ดู healthy อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
เรามาพูดถึงประโยชน์ของเต้าหู้ก่อนดีกว่านะคะคุณหมอ
จริงๆเต้าหู้ก็มีประโยชน์ค่ะแต่ว่าอย่างสิ่งที่ไม่ดีที่บอกคือ2ส่วนอย่างที่เชฟพูดไปแล้วนะคะเต้าหู้เนี่ยมีประโยชน์แน่นอนเพราะว่าเป็นโปรตีนแหล่งโปรตีนชั้นดีนะคะแล้วก็มีโปรตีนเยอะกว่าเนื้อสัตว์ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าใครบางคนไม่อยากกินเนื้อสัตว์บางคนก็แบบมังสวิรัติอะไรอย่างเงี้ยเต้าหู้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นแหล่งโปรตีนได้มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วนย่อยง่ายด้วยนะคะแล้วก็มีสารต้านมะเร็งลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีแล้วก็มีส่วนเพิ่มคอเลสเตอรอลตัวที่ดีด้วยนะคะแล้วก็มีส่วนเรื่องของป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจด้วยนะคะมีวิตามินมีแคลเซียมนะคะจริงๆดูแล้วดูดีหมดแต่สิ่งที่ไม่ดีคืออะไรอย่างที่เชฟว่าคือเราเอาไปทำอะไร
ก็กินเต้าหู้ ค่ะ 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 เอาไปทอดปั๊บก็
เอาไปทอดปุ๊บก็ไม่ดี อันนี้คือส่วนแรก อันที่สองคือส่วนประกอบอื่นคือน้ำราดอย่างที่เชฟว่านะคะเพราะฉะนั้นสองส่วนนี้แหละก็จะเป็นส่วนที่ทำให้มันไม่ดี
นั่นหนักเลย แต่วันนี้เนี่ยเราจะทำให้ดีแน่นอน
ใช่ครับ
เจ๊ฟังดูสายตามั่นใจมากแล้วก็ดูแบบวันนี้
ฮะ
มั่นใจมาก
โหวันนี้
ดูเข้าทางอ่ะ
เขาอยาก ดูคู่แข่งก่อน
คือ
ใจดู
ผมเดี๋ยวเห็นคู่แข่งกันนะฮะคือวันนี้ชนะมาตั้งแต่บ้าน
เอาคู่แข่งมาคู่แข่งมาดูก่อนเอาคู่แข่งก่อนนะคะคู่แข่งวันนี้
ดูคู่แข่งก่อนไหมคะ อันนี้แบบปกติทั่วไปเวลาเราสั่งเต้าหู้ทรงเครื่องคุณหมอคะถ้าอ้นจะต้องรีวิวอันนี้นะคะ
แข่งนะคะ ค่ะ
รีวิวเมนูเต้าหู้ทรงเครื่องอืดเหมือนหนูตายนะคะ เหมือนมิกกี้เมาส์ตกลงไปในน้ำ3 วันแล้วเนาะอันนี้หมายถึงว่าเราซื้อมานานแล้วจริงๆเขาก็มีน้ำราดแหละแต่ว่ามันดูด
อ่า นิดนึง
แต่อันนี้เห็นครับว่าเนี่ยมีการชุบแป้งเกิดขึ้นแล้วพอ
อะไรนะ
ใช่จริงดูใกล้ๆมี
แป้งมันโดนน้ำเข้าไปมันก็จะดูดน้ำเข้าไปจนสุดท้ายเนี่ยไม่เหลือน้ำเลย
เอาชนะเอาชนะ
อืม
ชนะอยู่แล้วถ้าอย่างนี้มั่นใจมากเลยพี่
มั่นใจมากอันนี้คือแบบปกติซึ่งดูดน้ำด้วยก็
ครับ
ค่ะ
เลยดูแบบหน้าตาเขาขี้เหร่นิดนึงแต่ว่า
นิดเดียวเหรอครับ
คือแต่ว่าพี่ว่าถ้าเขาดีๆเนี่ยเขาก็ดูน่ากินนะ
จริงๆแล้วมันเป็นเมนูที่จริงๆแล้วมันเป็นเมนูที่ผมว่ามันเป็นเมนูที่อร่อยนะครับ
ไม่รู้เดี๋ยวลองดูว่าสู้ได้ ไหม
ใช่ไหม
แต่ว่าก็สำหรับคนที่ห่วงเรื่องสุขภาพลองมาปรับดูนิดนึง
ลองปรับดูหน่อย
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเอ๊ะในช่วงที่3เราต้องชิมอันนี้ไหมคะ ไม่รู้
ข้ามไปเลยดีกว่าเนอะ
เดี๋ยวก็ตัดสินใจ <laughs> แต่ว่าช่วงหน้าเดี๋ยวมาดูแน่นอนว่าเมนูนี้เนี่ยนะคะ Cook it Better แล้วจะเป็นยังไงค่ะ กลับมาช่วงที่ 2 ของ Cook it Better by RAMA Channel นะคะ ตอนนี้เชฟฟางพร้อมแล้ว แต่ว่าก่อนที่จะทำเมนูเต้าหู้ทรงเครื่องแบบ Cook it Better เนี่ย
ครับ
อยากทราบว่าเมนูนี้เนี่ยที่เขาทำกันทั่วๆไปอ่ะเขาต้องมีส่วนผสมมีอะไรใช้อะไรบ้างอะจ๊ะ
เมนูเต้าหู้ทรงเครื่องนะครับถ้าเป็นแบบทั่วไปนะครับมีส่วนผสมดังนี้ครับ
เหมือนที่คุณหมอบอกไว้เลย เพราะดูจากวัตถุดิบและส่วนผสมแล้ว เมนูเต้าหู้ทรงเครื่องเพิ่มสิ่งที่ไม่ดีเข้าไปจริงๆ แล้วแบบนี้เชฟจะเปลี่ยนให้เป็นเมนูที่ better ขึ้นได้ยังไงเนี่ย
แล้วถ้าแบบ Cook it Better แล้วล่ะคะเชฟฟางใช้อะไรบ้าง
อย่างที่บอกไปครับว่ายังใช้เต้าหู้เหมือนเดิมแต่ว่าเดี๋ยวบอกเต้าหู้ก่อนนะครับ
จ้ะ
วันนี้เราเปลี่ยนจากเต้าหู้ไข่ซึ่งปกติเขาจะเอาไปชุบทอดใช่ไหมฮะ
อืม
เรามาใช้เต้าหู้ขาวแทนถามว่าใช้เต้าหู้ไข่เหมือนเดิมได้ไหม
อืม อืม
อืม
ค่ะ
มันเอามาใส่แล้วถ้าไม่ทอดอ่ะมันก็ดูแยะๆใช่ไหมฮะ
มันจะเละไหม
อ๋อที่เป็นหลอด
เละ
ใช่ครับเราก็เลยเอาตัวส่วนเป็นเต้าหู้ขาวเต้าหู้ขาวนี่ก็มีตั้งแต่นิ่มมากเลยอย่างที่ใส่ในสลัด
อ่า
อืม
แข็งขึ้นมาหน่อยจนถึงแข็งมาก
แค่เห็นว่าเชฟลดปริมาณเครื่องปรุงต่างๆลงแล้ว ก็รู้สึกได้เลยว่าต้องเป็นเมนูที่ดีขึ้นมากจริงๆ มาลุ้นกันดีกว่าว่าเชฟฟางจะทำออกมาเป็นยังไงครับ
วันนี้เราย่างกระทะเลยครับทำเหมือนมันเป็นสเต็กเลย
อ๋อโอเค
ฮะแล้วเดี๋ยวเราก็ทำน้ำราดกันใส่ผักไปครับผักอันนี้จริงๆแล้วใส่อะไรก็ได้นะฮะแล้วก็
อืม อ่า
อืม
ตัวเนื้อสัตว์ซึ่งปกติเขาใช้หมู
อืม
อันนี้ใช้เนื้ออกไก่ไม่มีหนังก็ตัวน้ำตาลใช้น้ำตาลเป็นน้ำตาลมะพร้าวและอีกอันนึงก็คือน้ำมันคาโนล่าครับ
โอกาส คาโนล่าคือน้ำมันอะไรคะ
ค่ะ ก็เป็นน้ำมันพืชชนิดหนึ่งนะคะซึ่งลักษณะก็คือจริงๆแล้วดูก็ไม่ออกหรอกก็คือใสเหลืองเหมือนที่เราเห็นทั่วไปนะคะก็จะไม่มีกลิ่นหืนด้วยนะคะก็เป็นน้ำมันดีอีกตัวหนึ่งเพราะว่ามีไขมันไม่อิ่มตัวทั้งสองชนิดนะคะที่เราเคยได้ยินคำว่ามูฟ่าไปแล้วเราเคยได้ยินในตอนก่อนหน้านี้แล้วก็มีพู PUFA อันหนึ่ง
อืม มูฟ้าค่ะ
PUFA นะคะก็
ค่ะ
มีทั้งโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 นะคะก็ดีหมดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าบริโภคไปแล้วก็จะลดความเสี่ยงเรื่องของการเป็นโรคหัวใจโรคเบาหวานนะคะเรื่องของโรคความดันเลือดสูงโรคหลอดเลือดหัวใจขึ้นค่อนข้างดี
ดีกว่าน้ำมันพืชทั่วๆไปที่เราใช้
ใช่ใช่
โอเค
ค่ะ
ใช้ฟังทำอะไรอะจ๊ะ
แอบหั่นก่อนครับจะได้
แอบหั่น
รวดเร็วนะฮะอันนี้
แอบหั่นแครอท
หั่นแบบคราวที่แล้วนะครับเราหั่นเป็นกระเบื้องฮะ
กระเบื้อง
<laughs> จะได้สุกเร็วๆนะครับ
ผักก็แล้วแต่ใจชอบใช่ไหมคะบางคนก็มีใส่เห็ดเพิ่มเนาะ
ใช่ครับว่า
เห็ดได้ไหม
มีใส่เห็ด
เห็ดดีครับเห็ด
ได้เหรอ
หอมอะไรอย่างเงี้ย
ดีเพราะเห็ดจริงๆแล้วมันมีอูมามิในนั้นนะครับทำให้รสชาติมันดีขึ้นแล้ววันนี้เราใช้น้ำเปล่าเพราะว่าด้วยความที่เนื้อไก่เราเยอะถ้าเราอยากให้ความเข้มข้นเพิ่มขึ้นสามารถใช้สต๊อกได้
ค่ะ
และอย่างที่บอกไปถ้าอยากให้ได้ความหวานอย่างที่เราทำไปอะครับเราก็เอาผักต้มลงไป
อืม
อืม
ซ้ำสต๊อกของเราก็เวลางวดเราก็จะหวานมากยิ่งขึ้น วันนี้เราทำแบบสุขภาพนะแต่ว่ายังไงรสชาติเราก็ต้องมีเหมือนเดิมนะครับ
คือข้าวโพดอ่อนเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาต้มก็กินกับน้ำพริกได้ใช่ไหมคะ
ได้เขาก็เป็นเครื่องเคียงอันหนึ่ง
ได้ครับ
โอ้โห
ในน้ำพริกไง
โหดมากเก่งอ่ะ
ผมนะชอบ
คือถ้าจะกิน ข้าวโพดอ่อนเนี่ยได้รับกลิ่นแตงกวา happy กว่าเงียบ
เอาแตงกวาก็ไม่ค่อยชอบเหรอครับ
แตงกวาก็ชอบแต่ถ้าเทียบกันกับคุณเขาเนี่ยกินแตงกวาง่ายกว่าคุณเขา
อ๋อ ไม่ใส่แล้วกันพี่เททิ้งเลยดีไหมฮะ
รำคาญพี่ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ฮะผมรักพี่ <laughs> เรามาเริ่มกันนะฮะวันนี้เราผัดอันนี้ก่อนครับ
รำคาญอ่ะ
เอาผัดไก่ก่อน
เราทำไก่ให้นั่นก่อนเพราะว่าเหมือนเราทำน้ำแดงแล้วตัวไก่เนี่ยครับมันก็คือการทำสต๊อกนั่นเองแหละว่าง่ายๆเพราะว่ารสชาติจาก
จ้ะ
อืม
เนื้อไก่เนี่ยมันจะออกมาในน้ำแล้วสำคัญที่สุดที่ผมเน้นทุกครั้งครับอย่าใส่น้ำเยอะเกินไป
ผัก
เพราะว่า
อ่า
เจือจางครับ
จะจาง
ครับ
เดี๋ยวมันแก้ไม่ได้
ถ้าอยากได้น้ำเยอะก็ใส่สต๊อกให้มีรสชาติครับสต๊อกนี่เรียกแทบได้ว่าจะไม่มีแคลอรี่นะคุณหมอ
ศูนย์เหรอคะ
เพราะว่ามันแบบมันแค่ได้ความหวานได้รสชาติมันอาจจะมีบ้างจากผักอะไรเงี้ยฮะแต่น้อยมากฮะ
นิดหน่อย ก็คือใส่ขวดแล้วก็ดื่มแทนน้ำได้เลยเนาะ
น้ำแข็งด้วยพี่
เรานี่นะ ต่อเนื่องวันนี้เชฟฟางจะทำซุปไหมจ๊ะรอกินซุปเชฟฟางเลยอ่ะที่ใส่กะหล่ำปีด้วยอ่ะ
วันนี้ไม่มีครับพี่
โอ้โหปฏิเสธแบบกูไม่ทำ
น้ำมันนะครับ
น้ำมันนิดนึง
กูไม่ทำ
น้ำมันนะครับนิดเดียวเดี๋ยวลองเทสก่อนนะฮะอันนี้อกไก่ครับก็แทบจะไม่มีไขมันวันนี้น่าจะประมาณขนาดนี้นะครับไม่ต้องเยอะมาก
ไม่ใส่หมดแล้ว
เอาหมดเหรอพี่หมดเหรอจะ
หมด
เอาหมดหมด
กินกลางวันอ๋อ
ไม่
หมด
จะกินกลางวันด้วยเหรอพี่
แบบหนักมือหน่อย
อันนี้เราไม่เอาสีน้ำตาลเข้มนะครับเราเอาเป็นสีเหลืองทองอ่อนๆ
จ้ะ อ๋
เพราะว่าเราต้องการ
อืม
อ
จะทำให้น้ำมันออกมาเชงๆ
จ้ะ
นะครับไม่เข้มข้นแบบไหนบราวน์ซอสอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไม่ต้องบราวน์ขนาดนั้น
ครับเดี๋ยวใส่นี้เสร็จใช่ไหมครับเราก็จะเอาผักทั้งหลายเนี่ยผัดลงไปครับแล้วก็เอาตัวน้ำไปต้ม
ลงเลย
เอาแล้วกระเทียมมากระเทียม
กระเทียมเดี๋ยวเราใส่หลังจากอันนี้ครับก็ใส่ทุกอย่างเนี่ยครับลงไปเลย
อืม
ทำไมกระเทียมไม่เป็นอันแรก
แล้ว ทำไมกระเทียมไม่เป็นแรกอะครับ
อืม
ผัดไก่มันใช้เวลานานกว่าครับที่เห็นแบบร้านอาหารตามสั่งเขาใส่เนี่ยเพราะว่าด้วยความเขาผัดรวดเร็ว
ใช่
อ๋อป๊อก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 โอ้แต่นี่มันเราค่อย
ทุกอย่างมันก็ฟุ้มเรียบร้อยเลย ใช่ครับแต่ว่าผมว่าการทำอาหารไทยมันก็แตกต่างกันตรงที่อันนั้นอ่ะเขาอยากจะผัดก่อนอยากจะให้มีกลิ่นก่อนอยากจะให้พริกมันฉุนก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆจ้ะ อืม อ๋อจากนั้น
เวลาผัดพวกเนื้อสับทั้งหลายเนี่ยครับผมได้เทคนิคมาจากการทำพาสต้า
ครับ
คือปกติเขาจะผัดเนื้อเยอะๆแล้วพอผัดเนื้อเยอะมันจะมีน้ำออกมาอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วพอมีน้ำปั๊บก็กลายเป็นการต้มไม่เข้มข้น
อืม
อ้าว
เทคนิคง่ายๆก็คือรอจนน้ำงวดแล้วเดี๋ยวค่อยๆมันจะกลายเป็นการผัดเหมือนเดิม แล้วรสชาติมันก็จะเข้มข้นขึ้นไม่ต้องรีบครับ
อ๋อไม่ต้องรีบ
อ๋อผัดไปเรื่อยๆ
ตรงเนี้ย ต้องรอให้น้ำเพราะว่าโปรตีนมันบีบน้ำออกมาใช่ไหมฮะเราก็ทำให้น้ำระเหยออกไปก่อน
จ้ะ อ๋อเดี๋ยวเขาก็งวดของเขาเอง
ใช่มันจะได้เข้มข้นครับตอนช่วงนี้ก็ต้องผัดแล้วเดี๋ยวพอเราผัดใกล้จะเสร็จเราก็จะใส่ผักที่สุกยากทีละอย่างลงไปในนี้คือแครอทครับสุกยากที่สุด
แครอท อ่ะใส
เดี๋ยวให้คุณหมอ
่
แต่ถ้าเชฟฟางทำที่บ้านจะเอาไก่ออกก่อนแล้วก็ผัดผักทีละอย่าง
ผัดแล้วก็ใส่ลงไป แล้วแต่ว่าปริมาณเยอะขนาดไหนครับถ้ามันไม่เยอะมากผม ก็รวมๆเลย
อืม
อันนี้ผมว่าข้าวโพดใส่ได้เลยครับกลิ่นจะได้ออกหน่อย
อืม
ไม่ใส่
กลิ่นจะได้
เขียว
อยู่เคียงไงก็ไม่ออก
<laughs> อันเนี้ยชิ้นใหญ่ใช่ไหมฮะจากนั้นไปเดี๋ยวเราก็จะใส่กระเทียมละเพราะว่ากระเทียมกับไอเนี้ยมันโดนความร้อนได้ไม่นานครับ
ใกล้ๆกัน
ส่วนว่าถ้าใส่กระเทียมก่อนอาจจะไม่ดีหรือว่าไงคะ
ใช่เพราะมันชิ้นเล็กครับพอชิ้นเล็กเสร็จมันก็อาจจะไหม้ได้ น้ำงวดเสร็จปั๊บเสียงจะเปลี่ยน
อืมใช่ดูแห้ง
แล้วก็ จะเริ่มเห็นว่ามันจะมีไก่ที่เป็นสีเหลือง
ใช่ใช่
เหลืองเหลืองขึ้นมาอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าไม่งั้นน่ะรสชาติอาหารเราจะไม่เข้มข้นแล้วไม่มีความหอมเห็นไหมข้าวโพดเริ่มมีสีน้ำตาลน่ากินนะพี่เนาะ
กลิ่นยังไม่ออกนะกลิ่นข้าวโพดอ่ะ ใช่
ไม่จ้ะ
กลิ่นก็ยังไม่ออกนะ
ไม่เนอะ
กลิ่นต้อง
ไม่เนอะด้วย
นี่ครับใส่ ผัดลงไปได้เลยแล้วก็กระเทียมเลย
ถ้าเป็นพี่ทำนะพี่จะเอาหน่อไม้ไปต้มก่อนด้วยอยากให้มันเปื่อยๆอ่ะ
อ๋อโอ้ยหน่อไม้ต้มแป๊บเดียวก็เปื่อยแล้วนะฮะอันนี้
เดี๋ยวนางก็เปื่อยใช่ไหม
ใช่ครับจังหวะนี้เราก็สามารถที่จะใส่น้ำนะครับ
จึกหนึ่ง
ใช่ใส่น้ำลงไปให้มันท่วมๆพออย่าใส่เยอะมากครับแล้วก็ปรุงรสชาติได้แหละ
อ่า แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าน้ำแค่ไหนอะเอาแบบ
ท่วมขึ้นมานิดเดียวครับ
ท่วมนิดนึง
ท่วมเนื้อสัตว์ท่วมเนื้อสัตว์กับผักขึ้นมานิดเดียวมันจะทำให้ อัตราส่วนตัวน้ำกับตัวของที่ใส่ลงไปเนี่ยครับมันพอดี
อ่า
เนี่ยฮะจะเห็นว่าไก่มันเริ่มมีสีอย่างเงี้ยนะ
อื
อันนี้เราแค่นี้พอนะครับเราก็ใส่น้ำแล้ว
ม
นี่ถ้าเราใส่พริกเหลืองไปใส่อะไรไปก็อีกแบบหนึ่งเลยเนาะ
ได้ฮะยังไงก็ได้ครับ ตอนนี้ปรุงรสชาติครับก็อันนี้ฮะน้ำตาลมะพร้าวนะครับน้ำตาลดอกมะพร้าวใช่ไหมมัน
น้ำตาลนิดนึง
flower นะเป็นน้ำตาลดอกมะพร้าวนะฮะ
น้ำตาลดอกมะพร้าว
ครับ
ซีอิ๊วครับ
อันนี้นะคะซีอิ๊ว
ซีอิ๊ว
ใส่สักครึ่งหนึ่งก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยชิม
นิดหนึ่ง
แล้วก็น้ำมันหอยครับอันนี้จริงๆแล้วนะอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยขอโทษ
ไม่เป็นไรด้วยเฮ้ยไม่
มีการ
ไม่
อุ้ยคุณพี่จับภาพไปได้ไหมอ่ะ
ฮะ เดลี่ควีนพี่
โอ้ไม่แบบ
ทันนะทันนะ
เดลี่ควีนเนี่ยบิศาจเนี่ย
พิศาจ
อุ้ยอุ้ย บิศาจ เอาครึ่งหนึ่งก่อนเหมือนกัน
เทคนิคเทคนิคเทคนิคครึ่งหนึ่ง
เชฟฟาง
<laughs> ครับ
เดวิดเขาฟิลมากแบบ สักสาม
ตอนนี้ครับชิมรสชาติได้แล้วว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำเหนียวนะฮะแล้วขั้นตอนถัด
ชิม
เหนียว
ไปคือเราก็จะย่างเต้าหู้ฮะ
ย่างเต้าหู้
แป้งมันใส่ไงคะใส่พอ
แป้งมันใส่น้ำนะครับใส่น้ำนิดนึง
ใส่น้ำก่อน
แป้งมันไม่ใช่แป้งเราจ้ะก็แล้วแต่ เงียบกรุบ
ตอนขั้นตอนนี้ครับเราต้องเร่งไฟแรงแล้วรสชาติมันเข้มข้นแล้วครับด้วยความที่ไก่มันเยอะแป้งมันเนี่ยนะครับ
น้ำแป้ง
นี่เรา
เขย่าก่อนนะครับเพราะว่ามันชอบนอนก้น แล้วเราค่อยๆใส่ไปใช้ไฟแรงนะครับต้องกะเอาครับใช้ไฟแรงนะครับแล้วก็เป็นผมจะใส่ตรงกลางแล้วก็รอให้เดือดหนึ่งทีค่อยๆทำครับไอ้พวกนี้ทุกอย่างผมว่าใช้เวลาค่อยๆเติมเราก็จะได้ทำแล้วไม่ผิดพลาด
อื ม
จ้ะ
นะครับอะไรบางทีถ้าเราทำแบบย่างอะไรใช้ไฟแรงๆเนี่ยครับก็ยกออกก็ได้ไม่ต้องมานั่งกลัวรถเลิศอะไรเนี่ยครับ
แล้วก็พรวดไปเลย
เริ่มเหนียวแล้ว
อันนี้ได้แล้วทุกอย่างสุกหมดแล้วนะครับ
นี่แล้วพักได้
เดี๋ยวอันนี้เราพักไว้แล้วเดี๋ยวเรามาทำเต้าหู้กันฮะ
ค่ะ
พี่อ้นเอาแบบสเต็กเลยนะ
สเต็กเลย
อ่ะ
คุณหมอ
สเต็กเลยพี่ฟาง
อันนี้เราย่างเปล่าๆเลยใช่ไหมคะไม่มีใส่อะไรเลย
น้ำมันนิดเดียวครับจริงๆแล้วถ้าผมเป็นการย่างอ่ะผมก็อยากจะเอาน้ำมันมาเคลือบข้าง
น้ำมันนิดนึง ทา
ทา
บน
เฉย
หน่อย
นิดหน่อยนะครับ
เนยเลยดีกว่าเนยเค็ม
เนยเค็มเลยล่ะครับ
นะคะมา
เอาทิชชู่มาซับน้ำออกสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อความเข้มข้นเหมือนเดิม
ๆซับน้ำ
อีเต้าหู้เนี้ยเนาะ มันอร่อยนะ
แล้วถ้ามีน้ำอยู่เนี่ยมันก็จะย่างแล้ว ไม่เป็นการย่างเหมือนเดิม
วันนี้ เราใช้แบบแข็งมากแข็งน้อยแข็งกลางคะแข็งกลางใช่ไหม
อันนี้แบบกลางนะผมว่ามันมีแบบแข็งมากกว่านี้ครับ
กำลังเซ็กซี่ตรงกลาง
เหรอพี่ใช้คำว่าเซ็กซี่เหรอพี่อ๋อมันคือมันดึงๆเด้งๆใช่ไหม
เซ็กซี่ ดึง
เนยนิดน้ำมันนิดนึง
น้ำมันเราก็อย่างเงี้ยครับจริงๆใช้ทิชชู่เช็ดออกก็ได้นะฮะคือให้มันเคลือบนิดเดียวจริง
อ๋อเคลือบเฉยๆ
ๆถ้าที่บ้านผมจะใช้แปรงวันนี้ผมลืมออกมา
แปรงสีฟันเหรอ
โอ้ตอนเช้าแปรงดีมากเลย
แปรงแต่งหน้าก่อนไหม
แล้ว
แปรงแต่งหน้า
พี่แปรงแต่งหน้าก็ได้เหมือนกัน
ก็เอามา แล้วแต่เราสะดวกแปรงแบบไหนเนี่ยก็ใช้อันนั้น
อันนี้รายการตลกนะพี่เนาะใช่ไหมอ๋อ
ใช่มันเริ่มเป็นอย่างนี้ไปทุกทีแล้ว
โอเค ได้แล้วนะครับลงเลย
อื
แล้วข้างนี้เราก็ใช้น้ำมันที่เหลือเนี่ยทาลงไปสำหรับคนที่ห่วงเรื่องไขมันก็ใช้สเปรย์ฉีดก็ได้
ม
อ่า
มีขายนะครับเดี๋ยวนี้
น้อยๆ
แล้วก็เอาขึ้นมาดูนะครับว่าสีเป็นยังไงบ้างเราก็อันเนี้ยไปน้ำตาลทองได้นะครับค่อยๆรอไป
อืม
จะย่างด้วยกระทะที่เป็นขีดก็ได้นะครับก็เป็นสีก็สวยงามอีกแบบหนึ่งแล้วแต่ครับ
อืม
ผมเอาสีเท่านี้นะ
อืม
อ่าสวย
เท่านี้เท่านี้
สวยงามสวยงาม
แล้วคราวนี้ก็แค่รอให้สีฝั่งหนึ่งเหมือนกันครับก็เอาขึ้นมาได้ละ
จะเสร็จแล้วนะคะ
ตายแล้วเหมือนทำสบู่เลยพี่เนาะ
ใกล้แล้วโอ้ คือถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้ทั้งแท่งเราก็ต้องย่างให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาหั่น
ครับ ใช่ครับหรือจะหั่นก่อนย่างก็ได้แต่ว่า
หั่นก่อนแล้วย่างก็ได้แต่ต้องกลับ
ก็แล้วแต่
หั่นก่อนใช่กับหลายอันครับวุ่นวาย
ทุกอันใช่ป่ะ
อ๋อเออเหนื่อย
ครับ เท่านี้นะครับปิดแล้วเดี๋ยวเราเอาจาน
อุ้ย
มาใส่เต้าหู้ลงไป
โอเค
หน้าตาดีกลิ่นดี
อันนี้เราเอามาอุ่นนะครับแล้วเราก็มาดูได้ละว่าเราอยากจะให้เหนียวกว่านี้หรือเปล่าแล้วก็เอามาราดได้เลย สักหน่อยครับผมว่า เดี๋ยวรอให้เดือดนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาราดได้เลย
เทคนิคคือใส่แป้งตอนเดือด
ใช่ครับ
ถ้าใส่ตอนไม่เดือดเป็นไงคะ
ตอนไม่เดือดมันจะสุกไม่เต็มที่ครับแล้วพอเราไปตั้งให้มันเดือดอีกทีหนึ่งเนี่ยมันก็จะ
ไม่ได้ละ
เหนียวเกินหรือถ้ามันไม่เดือดเท่ากับว่าถ้ามันไม่เดือดสุดแล้วเรามาเทเลยก็คือแป้งไม่สุก
อ๋อ มันจะไม่เหนียวแบบจริงๆอืม
ฮะ
ปวดท้องจ้ะ
วิธีการทำแบบนี้ครับสามารถไปทำพวกข้าวหน้าไก่ก็ได้
อ
นะฮะ
อันเดียวกัน
จืริงๆแล้วมันก็คือเป็นพื้นฐานน้ำแดงอะครับที่อาหารจีนเขาใช้กันเนาะ
ม ค่ะ
ก็ราดเลยครับ ดูให้สวยงาม อันนี้เราจะโรยพริกไทยขาวเพิ่มก็ได้นะครับสำหรับคนที่ชอบ
จริงๆถ้าใส่หน่อไม้ขาวมันก็คือน้ำราดข้าวได้เลยเนาะ
<laughs> ได้ครับจริงๆอะ
เหมือนหน้าไก่
แล้วแต่เราแหละจะใส่กุ้งอะไรเงี้ยก็ได้ เพราะกุ้งก็จริงๆแล้วก็มันก็ไม่ได้มีไขมันเยอะแยะอะไรมากมายนะฮะ
ไม่มีเสียงคุณหมอมาจากข้างหลังแปลว่าใช้ได้
ใช่ได้ดูน่ากินกำลัง
เพราะ
ทักท้วงอะไร
รอชิม
ว่าปกติ
ผม
รอชิม
ถ้าเยอะคุณหมอจะพูดว่าอย่ากินเยอะ
รอชิมเลยเนี่ย
<laughs> กุ้งมันก็ไม่ได้มีไขมันมากมายอย่ากินเยอะแต่ถ้าคุณหมอไม่พูดก็แปลว่า แสดงว่ากินได้เกิน6ตัว
เอาหัว
มีไข่ดาวโปะสักฟองไหมคะ เพื่อความสวยงาม
นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
เสร็จแล
เสร็จแล้้
ว
วจะบอกว่าคลีนกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ
ถ้าเราใส่ไข่ที่เป็นแบบ egg Benedict 1 อันได้ไหม
<laughs> ได้พี่
ก็พอเนอะแล้วแต่
<coughs> ไอเดียมาเหรอครับสุดท้ายก็โรยพริกเหมือนเดิม
ตามที่ชอบไอเดียมา เดี๋ยวช่วงหน้า <laughs> ทุกอย่างใส่พริกหมด
<laughs>
ช่วงหน้าเดี๋ยวมาชิมกันนะคะว่าเมนูทั่วไปเราคงไม่ชิมเราคงต้องไว้ก่อนเพราะดูจากสภาพแล้ว
ค่ะ
พี่บูลลี่อีกแล้ว
ไม่ได้บูลลี่ก็ดูแล้วมันไม่น่าชิมเท่าของเชฟฟางไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาชิมกันค่ะ
เมนูเต้าหู้ทรงเครื่องแบบ Cook it Better จานนี้ ถูกเพิ่มสิ่งที่ดีๆเข้าไปอีกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันดีคาโนล่า เพิ่มวิตามินและไฟเบอร์จากผัก ได้โปรตีน แคลเซียมและธาตุเหล็กจากเต้าหู้ เป็นเมนูที่ถูกเปลี่ยนให้ดีขึ้นมากจริงๆครับ
มาถึงช่วงที่เราทั้ง3คนจะต้องชิมแล้วนะคะปกติเนี่ยเมนูทั่วไปเราก็ต้องชิมแล้วก็เมนูที่
ค่ะ
Cook it Better แล้วเอ๊ะอันนี้ต้องชิมอยู่แล้วแต่วันนี้เนี่ยเมนูที่
ค่ะ เหมือนมีอันเป็นไป
ทำตัวมีอะไรไปแล้วสิ้นสารสี เราจะชิมไหมคะ
ไม่ต้องอธิบายก่อนครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ขอไม่ชิมค่ะ
มันมีด้วยความที่มันชุบแป้งมาพอมันน้ำพวกนี้มันจะโดนดูดออกไปหมดเลยจริงๆแล้วถ้ากินโดยที่มันมาร้อนๆเนี่ยมันก็หน้าตาไม่ขนาดนี้แต่อย่างที่บอกไปว่าเนื้อหมู
อ่า อืม
เต้าหู้แล้วแถมตัวน้ำเนี่ยก็คนละวิธีกับเรา
อืม อืม แอบถามไปในเบรกที่แล้วว่าแป้งด้วยทอดแบบน้ำมันท่วมด้วยก็เลยไม่ค่อยอยาก
ใช่ดีฟรายเลยครับ
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราก็ไปชิมที่ร้าน
เอาไว้ก่อน
ได้กลิ่นข้าวโพดอันแรกเลย
ได้กลิ่นเลยเหรอ
กลิ่นแรกที่เข้าปากคือข้าวโพดแต่พอเคี้ยวเต้าหู้พร้อมไก่ ก็อร่อยไปพร้อมๆกันเลยอ่ะ
จริงๆเต้าหู้มันก็ไม่ได้มีรสชาติอะไรมากมายอยากจะทำน้ำให้เข้มรสชาติเข้มกว่านี้ก็ได้แต่สำหรับผมว่าทานเท่านี้
จ้ะ ก็โอเคแล้ว
มันโอเคแล้ว
อันนี้กินได้ดีๆคุณหมอคะพอเราทำให้
ค่ะ
Cook it Better แล้วเราจะได้รับประโยชน์ จากไหนยังไงบ้างคะ
ก็แน่นอนนะวันนี้เอาเรื่องเต้าหู้ก่อนละกันนะคะอย่างแรกคือเต้าหู้เปลี่ยนจากเต้าหู้ไข่นะมาเป็นเต้าหู้ขาวซึ่งเต้าหู้ขาวก็คือทำมาจากถั่วเหลืองนะ
ค่ะ
ถั่วเหลืองครับ
คะเพราะฉะนั้นย้อนกลับไปเต้าหู้ไข่ก่อนจริงเต้าหู้ไข่ทำจากอะไรก็คือตามชื่อคือไข่แน่นอนเพราะฉะนั้นไข่ทั้งฟองก็จะมีทั้งไข่แดงด้วย1หลอดเนี่ยจะมีพลังงานสัก70กิโลแคลอรี่นะคะมีโปรตีน7กรัมนะคะแล้วก็มีไขมันด้วยประมาณสัก
ไข่
3.5 กรัมสรุปแล้ว1หลอดเนี่ยจะประมาณไข่1ฟองนึกว่าเฮ้ยเต้าหู้กินไม่เป็นไรกินไป3หลอดเอาตายพอดีวันนั้นปาไปไข่3 ฟองนะคะ
เป็นไรนะเป็นไร ตายไปดิ
นั้นแน่นอนเต้าหู้ไข่ก็จะมีคอเลสเตอรอล205มิลลิกรัมนะคะแล้วก็มีโซเดียมสูงด้วยนะคะถึง250มิลลิกรัมต่อ1หลอดเต้าหู้ขาวก็ดูแล้วจะดู healthy กว่านะเพราะทำจาก
ค่ะ
ครับ
ถั่วเหลืองนะคะไขมันต่ำกว่าแน่นอนเพราะไม่มีส่วนไข่แดงนะคะแล้วก็คอเลสเตอรอลก็ไม่มีแน่นอนเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่ามีจากถั่วเหลืองเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นดูดี
กินดี
ชิมเพิ่มใช่ไหมชิมเพิ่มใช่ไหม
ได้เหรอพี่แสดงว่าเจ้าข้าวโพดก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรโอเค
ไม่ก็ไม่ได้ตักข้าวโพดเลยนะเนี่ย
อ๋อแต่ได้กลิ่นก็โอเคเหรอพี่
นิดหน่อยใช่ไหมนิดหน่อยได้
ไม่ได้แบบรังเกียจมากแต่ก็
น้อยมากเลยน่าจะใส่เพิ่มอีก
เฮ้ย
เมื่อกี้พอแล้ว
คุณหมอคะ
อ่ะงั้นเต้าหู้ดีแน่นอนนะคะที่เชฟเปลี่ยนเป็นเต้าหู้ขาวนะคะส่วนวันนี้ก็คือส่วนที่ผักนะที่คุณอ้นก็จะเขี่ยไม่เอาข้าวโพดอะไรอยู่เนี้ยนะคะแครอทปกติก็ไม่กิน
ครับ
ไม่ค่อย
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจริงแล้ววันนี้คือมีทั้งแครอทข้าวโพดนะคะก็มีเรื่องของวิตามินแล้วก็แร่ธาตุที่เราจะได้รับไปนะคะก็มีวิตามินครบถ้วนนะทั้ง A ทั้ง B ทั้ง C ทั้ง E นะคะก็เรื่องของสายตาด้วยนะคะเรื่องของต้อกระจกตาฝ้าฟางต่างๆมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะแล้วก็มีไฟเบอร์จริงๆถ้าใครชอบผักก็ใส่เยอะไปอีกกว่านี้ก็ได้ใช่ไหมคะก็เพิ่มสัดส่วนของผักไปนะคะแล้วก็ในส่วนของน้ำมันวันนี้เชฟใช้เป็นคาโนล่าซึ่งเป็นน้ำมันพืชชนิดหนึ่งก็อย่างที่เราบอกไปแล้วก็เป็นไขมันที่ดีลดเรื่องของโรคต่างๆลดเรื่องของเบาหวานโรคหลอดเลือดหัวใจ
ค่ะ ช่วยได้เยอะเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของเปลี่ยนจากหมูซึ่งปกติก็คือหมูสับแล้วก็มันๆนะคะวันนี้ก็เปลี่ยนเป็นอกไก่ซึ่งก็มีปริมาณไขมันที่ลดลงแล้วก็ได้รับโปรตีนจากอกไก่ด้วย
ครับ
เชฟฟางล่ะคะ
ครับ
เป็นยังไงเมนูของตัวเองรู้สึกยังไงบ้างวันนี้ฝีมือ
จริงๆผมเป็นคนชอบกินเมนูประมาณนี้ครับแล้วก็มันไม่ได้มีไม่มีรสชาติอะไรอะทุกอย่างมันดีหมดนะครับ
ดูแบบคลีนๆเนาะ
แล้วผมเป็นคนชอบกินเต้าหู้อยู่แล้ว
ค่ะ
ฮะก็เป็นเมนูที่ผมชอบ
อืม
ที่ชอบทำแล้วคิดว่าอยากฝากให้ทุกคนไปลองทำดูครับเพราะว่ามันง่ายอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็มัน
ค่ะ
ถ้าเราต้องการจะลดน้ำหนักลดข้าวลงสักนิดนึง
อืม
นะครับก็แค่นั้นก็สามารถที่จะโอเคละ
หรือใครมี คอเลสเตอรอลสูงอยู่เดิมก็อย่าลืมว่าอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้คือเต้าหู้ไข่ก็เหมือนกินไข่นะ
ค่ะ อืมใช่
คะแล้วก็ถ้าคอเลสเตอรอลสูงอยู่แล้วก็เอาเต้าหู้ขาวอาจจะเหมาะกว่า
ติดตามรายการ Cook It Better by Rama Channel เอาไว้รับรองว่าแต่ละเมนูเนี่ยนะคะไม่ยากด้วยสามารถทำเองได้ที่บ้านแล้วก็ในครอบครัวได้เลยหลายๆเมนูรวมกันแล้วก็สุขภาพดีขึ้นในระยะยาวด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วติดตามใหม่ใน
ค่ะ
EP หน้านะคะพวกเรา3คนลาไปก่อนค่ะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีคะ
สวัสดีคร่ับ
ะ